ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีกออโตรีวิวจุดหมายปลายทางสำหรับการรีวิวรถยนต์อย่างละเอียด ความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาและข้อมูลเชิงลึกแบบครบถ้วนเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถบ้านสุดหรูและล้ำสมัยแห่งปี 2025 จาก Mercedes ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางให้เต็มไปด้วยความสะดวกสบายและหรูหรา โดยผสมผสานวิศวกรรมขั้นสูงของ Mercedes-Benz เข้ากับฟังก์ชันของรถบ้านที่ครบครันและคล่องตัว รถบ้าน Mercedes ปี 2025 ใช้พื้นฐานจากแชสซีของ Mercedes-Benz Sprinter ซึ่งได้รับการยอมรับมายาวนานในเรื่องของความทนทาน ความปลอดภัยและสมรรถนะในการขับขี่ที่นุ่มนวล ด้วยประสบการณ์หลายปีที่พัฒนาและปรับปรุง แพลตฟอร์มนี้จึงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับรถบ้านที่มอบประสบการณ์ทั้งขณะขับขี่และจอดพักผ่อนอย่างหรูหรา การขับขี่เงียบและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง และการควบคุมก็คล่องตัวเกินคาดสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้คือดีเซลเทอร์โบคู่ 2.0 ลิตร 4 สูบให้แรงบิดสูงเพียงพอสำหรับการขับขึ้นเขาและเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดซึ่งให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะขับผ่านถนนภูเขาหรือทางหลวงชายฝั่ง เครื่องยนต์นี้ทำให้คุณรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจ หากเลือกเวอร์ชั่นขับเคลื่อนทุกล้อ AWD คุณยังสามารถเดินทางในเส้นทางลื่นหรือขรุขระได้โดยไม่ต้องกังวล เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความประทับใจทันที ดีไซน์ภายในสมัยใหม่และหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความใส่ใจของ Mercedes ในด้านความหรูหราไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของระดับพรีเมียมหรือเบาะหนังแท้ การจัดวางพื้นที่ภายในออกแบบมาอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย หน้าต่างขนาดใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติ สร้างบรรยากาศโปร่งโล่งและยังมีไฟส่องสว่างแบบแอมเบียนช่วยเพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืน ภายในรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 4 คนด้วยระบบเตียงพับเก็บและโซฟาปรับนอนได้ เตียงหลักใช้วัสดุเมมโมรี่โฟมให้ความสบายสูง และมีพื้นที่เก็บของรอบเตียงอย่างเป็นสัดส่วน ห้องครัวภายในรถมีอุปกรณ์ครบครัน เช่นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า 2 หัวไมโครเวฟ แบบอบลมร้อนตู้เย็นพร้อมช่องแช่แข็งและอ่างล้างจานสแตนเลสแบบลึกพื้นที่เตรียมอาหารกว้างขวาง และทำจากวัสดุคอมโพสิตคุณภาพสูง ฟีเจอร์เด่นอีกอย่างในรุ่นปี 2025 นี้คือเทคโนโลยีล้ำสมัยตัวรถมาพร้อมระบบ MBUX Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับระบบนำทางสั่งงานด้วยเสียงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและการอัปเดตจราจรแบบเรียลไทม์รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ภายในยังมีแผงควบคุมแบบสัมผัสช่วยให้คุณจัดการระบบต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เช่นระดับน้ำอุณหภูมิระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่เทคโนโลยีทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณเชื่อมต่อกับทุกสิ่งแม้ในระหว่างการเดินทางไกล ห้องน้ำภายในเป็นแบบ wet bar ที่รวมพื้นที่อาบน้ำและสุขาในห้องเดียวกัน แม้จะกระทัดรัดแต่ก็ใช้งานได้จริง มีโถส้วมแบบกดน้ำอ่างล้างหน้า และฝักบัวพร้อมหลังคาสกายไลท์เพื่อเพิ่มความสูงและแสงธรรมชาติ อุปกรณ์ประหยัดน้ำช่วยให้คุณใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า ถังน้ำสะอาดน้ำทิ้งและน้ำเสียมีความจุเพียงพอสำหรับการตั้งแคมป์แบบไม่ต้องเติมหรือถ่ายบ่อยๆ ภายนอกของรถรุ่นนี้มีดีไซน์ที่เรียบหรูแบบ Mercedes เต็มตัวมาพร้อมตัวถังสีพ่นเต็มคันล้อแม็กและไฟเลดรอบคันมีหลังคากางแบบไฟฟ้าพร้อมไฟส่องสว่างบริเวณนอกบ้าน สร้างพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้งได้อย่างสะดวก และมีช่องปลั๊กไฟภายนอกสำหรับใช้งานอุปกรณ์เพิ่มเติม ออปชั่นเสริมเช่นแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ช่วยเพิ่มระยะเวลาในการอยู่โดยไม่ใช้เครื่องปั่นไฟ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นเช่นกัน Mercedes ใส่ระบบช่วยขับขี่มาอย่างครบครัน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเปลี่ยนเลน ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยคุมพวงมาลัยเมื่อลมแรง และ Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติ ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ทางไกลหรือในเมืองมีความปลอดภัยสูงยิ่งขึ้น ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในมีทั้งแอร์บนหลังคาพร้อมเครื่องทำความร้อนเสริม และฮีตเตอร์ประสิทธิภาพสูงสำหรับฤดูหนาว ฉนวนกันความร้อนรอบตัวรถและกระจกสองชั้นช่วยให้ภายในอบอุ่นหรือเย็นสบายตามฤดูกาล และยังลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีอีกด้วย พื้นที่จัดเก็บของภายในรถมีให้ใช้อย่างจุใจ ทั้งตู้เหนือศีรษะช่องเก็บของใต้เตียงและห้องเก็บของภายนอกมีช่องเก็บของเฉพาะสำหรับอุปกรณ์กิจกรรมกลางแจ้ง เช่นจักรยานหรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์ ซึ่งเหมาะสำหรับนักเดินทางสายแอดเวนเจอร์ สำหรับการลากจูงรถรุ่นนี้ก็สามารถรองรับได้ดีด้วยชุดลากจูงและระบบสายไฟที่ติดตั้งมาจากโรงงาน รองรับการลากเรือรถเล็กหรือเทรลเลอร์ขนาดเล็กได้อย่างสะดวก ความประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ประสิทธิภาพสูงแต่ใช้พลังงานน้อยทำให้รถบ้านรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ประหยัดที่สุดในระดับเดียวกัน เมื่อจับคู่กับแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ที่ออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน คุณจึงสามารถเดินทางไกลได้โดยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รถบ้านรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับเดินทาง แต่เป็นการยกระดับไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางรุ่นเก่าหรือมือใหม่ในโลกของรถบ้าน รุ่นนี้จะมอบประสบการณ์การเดินทางที่ลื่นไหล หรูหราและสะดวกสบายในทุกด้านตั้งแต่เบาะคนขับไปจนถึงพื้นที่พักผ่อนยามเช้าใต้กันสาด หากคุณกำลังมองหารถบ้านใหม่ในปี 2025 ที่ผสมผสานชื่อเสียงของ Mercedes-Benz เข้ากับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน รถรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือระดับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และติดตามช่องอีกออโตรีวิวหากคุณชอบรีวิวแบบนี้และไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์และรถบ้านรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ